นี่ครับ
ตอนจับทุกคน
ก๊อตนะ
มันไม่สกอตเด้อไม่สกอตเด้อจับ
วิถีชาวบ้านครับ แทงปลาไหลครับไม่ใช่ใครอยากแทงตรงไหนก็แทงนะครับมัน มันมีที่มามีที่ไป นี่ครับพี่ชายแทงไปประมาณสามจึก สามจึกก็ว่าโดนแล้วผมก็ไม่รู้ว่าโดนยังไงประสบการณ์แต่ละคนไม่เหมือนกันครับ ตอนแรกก็จะกลับแต่เช้าแล้วครับพอได้ดีกรีแล้วก็ไม่อยากกลับเด้อ ไม่มีเราเขาก็อยู่ได้ครับโรงงานเนี่ย ขาดเราไปวันหนึ่งคงบริษัทคงไม่เจ๊งหรอกครับ
พูดตรง นับหลัง
นี่ครับ
นี่
เรามาลุ้นกันครับว่าจะยังอยู่หรือไม่อยู่แต่ว่ามีตัวแน่นอนครับ
ปากวางเลย
นี่ครับ เนี่ยครับโคนเละๆอย่างเงี้ยครับไม่รู้จะแทงตรงไหน
จับซะเลย ไม่สกอตเลย
อืม นี่ครับ ผมมีบทบาทโดยการ จับที่แทงไว้เฉยๆครับห้ามกด มีกฎกติกาด้วยนะครับ เนี่ยอุ้ย นี่ครับ เออ นี่ครับเจอตัวแล้วครับเห็นแล้วครับพี่น้อง เอามาลุ้นกันครับ
มันจะเอาขึ้นยังไงเนี่ย
เอาขึ้นได้หรือเปล่า จะขึ้นยังไงล่ะ
ถูกหัวเลย
นี่นี่ครับอุ้ยโดนหัวเลยครับ เนี่ย ประสบความสำเร็จแล้วครับ หมายแรกก็ได้แล้วตัวเท่านิ้วโป้มือครับ
ไม่ไม่ค่อยใหญ่
ไม่เล็กไม่ใหญ่แต่ก็ไซส์กลางกำลังดีครับ ปลาไหลธรรมชาติครับโอ้โดนหัวเลยครับพี่น้องเนี่ยแทงยังไงให้โดนหัวครับเนี่ยเนี่ย เนี่ย มันอยู่ใต้ดินนะครับ เออถ้าเห็นแล้วแทงก็ว่าไปอย่าง ใครอยากแทงก็แทงได้นะครับโอ้ ปลาไหลครับ นี่ครับ ใสกำลังงามครับโป้มือครับ
เราดิ่งเลยนะ
เออมันก็เด้งเนี่ยนะ ไม่ใช่เอาแทงเอามันนะครับแทงปลาไหลเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย นี่ครับ หากินมาตั้งแต่เป็นรุ่นๆครับ นี่ครับเขาวิทย์บ่อ บ่อมันแห้งแล้ว ประเดิม ทีแรกก็ได้เลยครับ
นู่นกรงเดียวเลย
นี่วะ
เออเดี๋ยวพอ
โอ
ปาก้มันเฮิม ที่มันหายใจนี่ตรงนี้ก็มีด้วย
อืม จะตีดวะจ้ะ
นี่นี่หมอนพอแล้ว
แถวแตร่จ้ะ แมนเมียนมาตู้เต้
จุบเลยป่ะเลยเว้ย
ตรกบาลเลย
บ้าเลยค่ะ
อืม
บาทเลยเยอะ นี่เนี่ยอยู่ของเดียว
บานปีตูก็สนอมฮะ
นี่ตรงไหนวะ
อืมแล้วนี่เนี่ย
นี่ เจอนกแอง
เออ เออนี่จะนี่ นี่ครับ ทักษะการแทง
แทงหานะครับไม่ใช่
ไม่ได้เห็นไม่ได้เห็นตัวนะครับแทงเนี่ยไม่ใช่ว่าใครอยากแทงตรงไหนก็แทงมัน
ไม่ใช่ ต้มเกลือเหรอ
เมียนะตัวนี้เท่
อืม
คนละตัว
ลืมแล้ว โอ้ มันแข็งมากครับ
ดูลุ้นแต้มสองกันครับ เจอครับแต่ว่าพี่เขาบอกว่ามันอยู่ลึกมาก นี่ครับ แทงปลาไหลนะครับ มันไม่ใช่ว่าใครอยากแทงก็แทงได้นะครับมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน มันเป็นศาสตร์ทั้งประสบการณ์ แทงมาตั้งแต่เด็กๆไม่ว่าจะแทงเด็กแทงสาวแทงแม่ไม้สาวแก่แม่ไม้แกก็แทงมาหมด
จริงๆนะ
เออ
โอ้โหด้านหลัง
เมียแกถามว่าเมื่อไหร่จะเลิกเจ้าชู้ แกตอบว่าตราบใดที่ผู้หญิงยังไม่มี ไม่เลิกไม่เลิกหยุดสวยแกก็ยังไม่เลิกเจ้าชู้ครับคำตอบ ก็เมียก็ไม่รู้พูดอะไรอีกต่อได้ครับเพราะว่า
แต่ไม่ต้องถามอีก ไม่ต้องถาม
ถ้าหมดคนสวยเมื่อไหร่จะเลิกเจ้าชู้เมื่อนั้น นี่ครับ
ตอบครับ
นี่ นี่ครับลึกนะครับไม่ใช่ว่าเป็นเมตรนะครับแทงปลาไหลไปเนี่ย เน่านะ
อยู่แล้วเอ้า
ยังอยู่ครับ
ทีนี้วะ เดี๋ยวมา
ยังอยู่เดี๋ยวไปหยิบเสียมให้ก่อนครับ
ลงตายตัวเองเลย
ตัวแรกได้แล้วตัวสองเรามาลุ้นกันครับว่าจะยังอยู่ไหม
มาจับถูกปะ
ก๊อตวะ
ไม่ต้องกายเพาะใจที่อู้สบาสกอตเด้อจับซื่อๆจับไม่เอาเวีย
อืม
ดันเจ๋ง
เคยกระตรองเว้ย
แน่นะ ผมนะนี่
นี่ครับ มันดินมันสไลด์เข้ามาปิดรู ทีนี้เราก็จะเอามันออกมาไม่ได้พี่ชายก็ต้องเริ่มขั้นตอน
เอาไม่ได้
ผมก็มีบทบาทคือมาล็อกมันไว้ครับ ไม่รู้ล็อกยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันแหละแต่ว่าไม่ต้องกดให้จับเฉยๆเนี่ย
จับเฉยๆครับ
นี่ครับหากินกระโคลนกระตมครับชีวิตเนี่ยลำบาก เงินเดือนเข้ามาก็สามหมื่นกว่าบาทเดือนนี้
โอ้
ได้ไม่เยอะครับพอได้จ่ายงวดรถฟอร์ดเรนเจอร์ จริงๆมีเมียน้อยก็ได้นะครับ
ไม่อยากมี
ไม่มีผม
ให้พี่ชายแกแกมีไป
มีไปผมรักครอบครัว ถึงแม้สาวๆจะมาอย่างนั้นอย่างงี้ผมโอ้
อย่ามายุ่ง
อย่ามาวุ่นวายกับชีวิตผมเลย
แต่แค่นี้ก็มัน
ลำพังแค่นี้ลูกผมก็กดดันจะแต้ <laughs> ลูกก็เรียน อยู่ เป็นหัวหน้าแก๊งอีกอีกคนนึง
หัวหน้าแก๊งต้องไปซื้อขนมให้
ต้องซื้อขนมเลี้ยงลูกน้องอีกถ้าเป็นหัวหน้าแก๊ง
เออไม่ใช่ว่าง่ายๆนะครับ
ง่ายๆ
พอจะมาเป็นหัวหน้าแก๊งอยู่บุรีรัมย์ก็อยู่ไม่ได้
ไม่ไม่ได้อีกเพราะว่าไม่มีที่ให้เซ็น อยู่นู่นก็มีเจ๊เขียวที่คอยอุ้ยตรองเติมแม่น่ะ
เออ ผมนะนี่
โอ้
หมูจิรูรึง จุดใจชั้นที่สอง
อืม
ทำเอาเลย
อาจจะเป็นอุ้ยตรองที่ให้ลอง
เออเหรอ
อืมมันมีการสั่นสะเทือนเด้อ
อืม
ไลฟ์สดจีเจียงว่าแม่น่ะ
เออ
ไลฟ์สด เฟซบุ๊ก ดีกว่า ขอจบการรายงานแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะไปไลฟ์สด เฟซบุ๊ก ครับ ย้ายที่มาที่ใหม่ครับ นี่ก็มาลุ้นปลาไหลลุ้นกบครับ มาดูกันครับ พี่ชายบอกว่า เจอกบ
เข้าไงครับ
นี่ครับกบเข้าไงครับ นี่ครับ
กบก็จำศีลครับ
กบจำศีลเดี๋ยวจะว่าโอ้ยไปเอากบมา
แทงเหรอ
มาไว้หรือเปล่านี่ครับนี่ครับเยี่ยวแตกเลยครับเนี่ย
เออเนี่ยเนี่ย
สดๆครับ
สดๆครับ
เนี่ย ได้กบหนึ่งตัวปลาไหลสองตัวครับตอนนี้ มาลุ้นกันต่อครับ